อ้วน
ฉัน ชอบกินแมงสาบ หรือจะตะขาบ ก็ชอบเหมือนกัน
เป็นคนอารมณ์ดีผู้ชายชอบจีบเยอะ ทั้งโรงเรียนทั้งชั้นมี เจ็ดสิบห้า คนก็ชอบเราไปแล้ว เจ็ดสิบสาม
มีเจ็ด
แป๊บหนึ่งนะ ส่งบีบีแป๊บ ถึงแล้ว คิดถึง จุ๊บจุ๊บจุ๊บุจุ๊บุพา อยู่ที่นี่ก็ร่าเริงดีเพื่อนๆก็เยอะ แต่จะคบใครต้องเลือกนะ จะคบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เราต้องเลือกเพื่อนที่ขี้เหร่กว่าเรา และเราจะดูสวยที่สุดในกลุ่ม
สวยมาก
คุณแม่คุณพ่อไม่ได้หนักใจนะมาเรียนที่นี่เพราะคุณแม่ไว้ใจ
คุณพ่อหนักใจอย่างเดียวน้ำหนักเกิน
ถามว่าเรียนเก่งไหมหนึ่ง คุณแม่บอกว่าไม่ต้องตั้งใจเรียนให้เรียนดีขนาดนั้นก็ได้ เอาแค่จบ ไม่ต้องคิดว่าต้องทำงาน หาผัวรวยให้เขาเลี้ยง มีผู้ชายแอบชอบส่งจดหมายมา เดี๋ยวลองอ่านแป๊บนึงนะ ใครนะ
ใครนะชักตาบอดดู
ยิ้มก่อนอ่าน
แหมมันตาบอด
ตาหวานก่อนเปิด ยิ้มเสียเถิด แล้วไปเกิดใหม่
หยิบผิดซองแล้วมั้งเนี่ย
พัดพัดคิดคิดใบได้นะ แต่คิดติดคิดใบได้นะพัดนะ เออ คิดว่าน่าจะแบนนะ
หมูเนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อหมูกินทุกวันเนื้อวัวเนื้อวัวเนื้อวัวอร่อยติดมันเนื้อปลาเนื้อปลาถ้าติดฟัน
เอาละครับตุ๊กแกโทออกมาแล้วครับ
กินไก่เนื้อไก่เนื้อไก่
เอาละออกมาแล้วครับ
อร่อยดีเนื้อหมีเนื้อหมีเนื้อหมี
เอาออกมาแล้วครับ
ไม่เอาไม่เอา
เอาออกมาแล้วครับ
อยากได้อยู่เนื้อเดียว เนื้อคู่ เมื่อไรเราจะเจอสักที รอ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 อย่างผมแล้วใจไม่สนไว้ ตาตาดูดีอย่างนี้ใครๆก็ มันเจ็บจุงเลย มันเจ็บจุงเลย เยี่ยม มันเจ็บจุงเลย
เนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ฉันอยู่ที่ไหนอะเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ฉันจะเป็นใครจ๊ะเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่เป็นเธอได้ไหมอะนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้ไหมได้ไหมเราเป็นเนื้อคู่
ขอโทษนะคะ ขอหมอลำหน่อยค่ะ
สาวเข้าไปสาวเข้าไป
มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า
ไม่มี
มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า
ไม่มี ถ้าพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มา เมียไม่มี
เมีย
ถ้าเมียไม่มา เมียไม่มี
โทษนะคะ หล่อตายเลย
ควาย จันไร ทุเรศ ช้างยิ้มยีรูตูดตัน
เอาเล่นเร็ว
The future is bulletproof. The aftermath is secondary. It's time to do it now and do it loud. Killjoys, make some noise.